สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ สามสิบ มกราคม สองพันสิบแปด นะครับอยู่กับอาชีวีทางอาร์เซนอลดีครับสำหรับข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับก็คงจะต้องมาดูความคืบหน้านะครับเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะที่อาร์เซนอลมีความเคลื่อนไหวที่สำคัญมากๆโดยมีการยื่นข้อเสนอซื้อนักเตะในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านะครับที่แฟนบอลก็เฝ้าใฝ่หาอยู่เรื่อยมานะครับนักเตะที่อาร์เซนอลตัดสินใจยื่นข้อเสนอเพื่อที่จะดึงมาร่วมทีมเนี่ยก็คือโอลิวัตกินนะครับกองหน้าทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบเก้า ปีของแอสตันวิลล่าซึ่งถ้าถามว่ามันมีเหตุผล อะไรที่อาร์เซนอลต้องการจะดึงนักเตะรายนี้มาร่วมทีมเนี่ยเราก็คงจะต้องไปถามทีมงานของมิเกลเรต้านะครับแต่ว่าถ้าให้เดาก็คงจะต้องมองว่าตอนนี้เนี่ยกองหน้าเป้าหมายตัวอื่นที่อาร์เซนอลพยายามที่จะดึงมาร่วมทีมเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้ยากมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักซึ่งถ้าจะต้องดึงเขามาร่วมทีมในตอนนี้เนี่ยต้องใช้เงินราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์นะครับซึ่งอาร์เซนอลไม่ใช่ทีมที่จะใช้เงินแบบหลับหูหลับตาใช้นะไม่มีเหตุผลไม่คำนึงถึงความคุ้มทุนใดๆทั้งสิ้นแบบนั้นไม่ใช่นิสัยของเรานะเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์กับการแลกเอาอเล็กซานเดอร์อีซักมาร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้เชื่อว่าไม่เกิดขึ้นนะครับส่วนเป้าหมายลำดับรองๆลงมาอย่างเบนจามินเซสโก้เนี่ยถึงแม้ว่าข่าวจะรายงานว่านักเตะเริ่มมีใจที่จะอยากย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลในช่วงเดือนมกราคมนี้เลยนะครับจาก plan เดิมที่มองว่าอยากจะอยู่พัฒนาฝีเท้าหาโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอกับ อาร์ บี ไลฟ์ ซิก ซึ่งที่ผ่านมาทางเอเย่นของนักเตะเนี่ยก็ออกมาสะท้อนผลของการตัดสินใจของพวกเขานะครับว่ามันก็ออกมาดีหลังจากที่ตัดสินใจอยู่ต่อกับ อาร์ บี ไลฟ์ ซิก ทางเบนจามินเซสโก้เนี่ยก็ได้รับโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ทำประตูได้ในจำนวนที่เรียกว่าตามเป้าของทีมพัฒนานักเตะรายนี้ซึ่งก็นำมาซึ่งความสนใจจากหลายทีมในยุโรปนะครับแล้วอาร์เซนอลก็เป็นทีมที่ พยายามจะคว้านักเตะรายนี้มาร่วมทีมให้ได้นะครับด้วยความจำเป็นที่เราเองก็ มีนักเตะตัวหลักๆที่ได้รับอาการบาดเจ็บในแนวรุกนะครับที่ต้องหายไปจากเกมเนี่ยนานหลายเดือนโดยเฉพาะ กาเบรียลเชซุสส่วนบูกาโยซาก้าถึงแม้ว่ามีโอกาสที่จะกลับมาในเดือนมีนาคมแต่ว่ามันก็ยังไม่การันตีว่าเจ้าตัวจะลงสนามได้เมื่อไหร่เจ้าตัวจะเรียกฟอร์มเดิมๆกลับมาได้เมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นดีที่สุดอาร์เซนอลก็ต้องดึงนักเตะตัวรุกเข้ามาร่วมทีมให้ได้แต่ว่าทาง อาร์ บี ไลฟ์ ซิก เนี่ยก็ไม่ต้องการที่จะเสียนักเตะรายนี้ออกจากทีมนะครับใน ช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาลเพราะว่าพวกเขาเองก็กำลังไล่ล่าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้ากันอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะตกรอบลีกเฟสของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปในฤดูกาลนี้แล้วก็ตามซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้อาร์เซนอลเองไม่ได้มีทางเลือกมากนักนะครับทางเลือกอื่นๆอย่างมาเทอุสคุนญ่าก็ดูว่าจะยากเย็นนะครับเมื่อวูฟแฮมตันเนี่ยก็ไม่ต้องการขายนักเตะรายนี้แต่ส่วนตัวเท่าที่ฟังมาก็เข้าใจว่านักเตะเองเนี่ยก็ต้องการที่จะย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลเหมือนกันนะครับแต่ว่าเมื่อทางวูฟแฮมตันยืนยันที่จะต้องได้ราคามากกว่า value ที่อาร์เซนอลมองไปที่มาเทอุสคุนญ่าก็ทำให้ดีลเนี่ยมันยังคาราคาซังนะไม่สามารถที่จะตกลงซื้อขายกันได้โดยเชื่อว่าวูฟแฮมตันต้องการค่าตัวของนักเตะรายนี้อยู่ราวๆสักแปดสิบล้านปอนด์นะครับซึ่งนั่นก็ทำให้อาร์เซนอลก็ต้องหันไปมองตัวเลือกอื่นๆนะครับซึ่งสิ่งหนึ่งที่อาร์เซนอลให้ความสนใจมาตลอดนะครับถ้าเราได้พิจารณาจากคำพูดของอดีตผอ.กีฬาซึ่งก็เป็นผู้นำในทีมงานซื้อขายของอาร์เซนอลรวมถึงเคยทำงานใกล้ชิดกับผอ.กีฬาอย่างเจสันไอโต้ก็เชื่อว่าปรัชญาการทำตลาดการซื้อขายนักเตะการสรรหานักเตะก็ยังคงจะไม่เปลี่ยนไปมากนักนะครับนั่นก็คือหนึ่งในสิ่งที่อาร์เซนอลให้ความสนใจในตัวของนักเตะนอกจากเรื่องของฝีเท้าแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของทัศนคติแล้วก็ที่สำคัญประสบการณ์การเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งโดยเฉพาะการดึงนักเตะเข้ามาร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้เนี่ยถ้าต้องการให้สามารถเล่นได้อย่างค่อนข้างคาดหวังผลได้ไม่ต้องมาเสี่ยงกับเรื่องของการปรับตัวในสไตล์การเล่นของลีกนี้สักเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องซื้อนักเตะจากพรีเมียร์ลีกกันเองเนี่ยแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าแปลกใจที่อาร์เซนอลเนี่ยชอบมีข่าวกับนักเตะในพรีเมียร์ลีกนะครับก่อนหน้านี้ก็ได้มาแล้วทั้งกาเบรียลเชซุส อเล็กซานเดอร์ซินเชนโก จอร์จินโญ่ คายฮาแวร์ตก่อนหน้านี้ก็มีวิลเลียนนะครับที่อาร์เซนอลดึงมาจากเชลซีด้วยถึงแม้ว่าจะผิดไปจากที่คาดเพราะเจ้าตัวไม่สามารถจะปรับตัวเล่นกับระบบของอาร์เซนอลได้ทำให้ต้องย้ายทีมออกไปอย่างน่าเสียดายนะครับแม้ว่าจะมีประสบการณ์การเล่นกับเชลซีมาอย่างยาวนานแถมได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่เล่นได้หวือหวาน่าตื่นตาตื่นใจที่สุดคนหนึ่งนะครับของพรีเมียร์ลีกแต่พอย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลกลับกลายเป็นไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีเหมือนที่เคยทำได้กับเชลซีนะครับนั่นก็ยิ่งทำให้นึกถึงราฮิมสเตอร์ลิงเข้าไปอีกนะครับที่ก็ย้ายมาจากเชลซีด้วยวัยที่อยู่ในช่วงปลายของอาชีพค้าแข้งนะครับก็คล้ายๆกับวิลเลียนแถมมาจากเชลซีเหมือนกันด้วยแล้วก็เคยทำได้ดีมากๆกับทีมก่อนๆแต่ว่าไม่สามารถที่จะโชว์ฟอร์มออกมาให้ดีได้กับอาร์เซนอลนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกอยู่เหมือนกันแต่ยังไงก็ตามนะครับมันก็มีนักเตะอายุมากบางคนที่ทำผลงานได้อยู่ในระดับที่สุดยอดนะครับในตำแหน่งหน้าเป้าอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ของ บาร์เซโลนานะครับนั่นก็จึงเป็นคำถามว่าเรื่องของอายุเนี่ยมันอาจจะต้องดูกันเป็นคนๆไปนะบางคนอายุมากแต่ก็ยังทำได้สุดยอดอยู่ก็มีนะครับแล้วก็อาจจะขึ้นอยู่กับตำแหน่งและก็วิธีการเล่นด้วยและการที่อาร์เซนอลซื้อประสบการณ์ของอูลี่วัตกินแล้วก็ต้องการให้มาเล่นในตำแหน่งหน้าเป้าซึ่งก็อาจจะไม่ได้ต้องใช้ความเร็วอะไรมากมายเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่จะช่วยอาร์เซนอลประสบความสำเร็จได้โดยเฉพาะในระยะสั้นนี้เนี่ยถ้าเราไม่สามารถดึงใครมาร่วมทีมได้เลยเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาใหญ่นะครับส่วนตัวเชื่อว่าโอลิวัตกินเนี่ยก็ไม่เลวนะครับด้วยประสบการณ์ด้วยความที่เขาไม่ต้องปรับตัวอะไรมากส่วนเรื่องของความเฉียบคมก็ถึงจะไม่ได้ถูกใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมีผิดพลาดง่ายๆบ้างแต่กองหน้าแทบทุกคนก็มีความผิดพลาดง่ายๆแบบนั้นเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราจะดูภาพรวมของเขาแล้วก็เอามาตัดสินนะมากกว่าที่จะไปโฟกัสกับความผิดพลาดในไม่กี่ครั้งของเขานะครับโดยหลังจากที่มีการยื่นข้อเสนอไปให้กับแอสตันวิลล่าได้พิจารณามูลค่า หกสิบ ล้านปอนด์เนี่ยอาร์เตต้าก็ถูกนักข่าวยิงคำถามเกี่ยวกับ การ ยื่นข้อเสนอเพื่อซื้อโอลิวัตกินหลังจากจบเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่อาร์เซนอลเนี่ย เอาชนะจิโรนาไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับและข้อเสนอของอาร์เซนอลก็ถูกปฏิเสธกลับมาในทันทีนะครับแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่ายทั้งเรื่องของความเหมาะสมใน timing แล้วก็เรื่องของความ มีเลสในในการดำเนินการยื่นซื้อโอลิวัตกินในครั้งนี้นะครับเพราะว่าแอสตันวิลล่าเองก็กำลังจะประสบความสำเร็จในการปล่อยจอห์นดูรันเนี่ยไปอยู่กับอัลนัสเซอร์ในซาอุดิอาระเบียนะครับด้วยค่าตัวราวๆสักหกสิบสี่ล้านปอนด์ซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงมากนะครับที่พวกเขาจะไม่ปล่อยอีกหนึ่งกองหน้าตัวความหวังของพวกเขาออกมาจากทีมแล้วอูไนเอเมรี่เองก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าโอลิวัตกินเนี่ยเป็นกองหน้าของพวกเขานะและพวกเขาไม่ต้องการจะขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมนะครับแต่ยังไงก็ตามเชื่อว่าถ้าเม็ดเงินมันมากพอเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนให้สถานการณ์ต่างๆมันเข้าทางอาร์เซนอลมากขึ้นนะครับโดยในส่วนของนักเตะเองก็สนใจที่จะย้ายมาเล่นกับอาร์เซนอลเหมือนกันนะครับสำหรับทางฝั่งของนักเตะนะครับเดลี่เมลเนี่ยรายงานว่าโอลิวัตกินเองเนี่ยก็สนใจที่จะย้ายมาเล่นกับอาร์เซนอลเหมือนกันซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจนะเพราะว่าเจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ฝันที่จะได้เล่นให้กับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับแล้วตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปลายอาชีพค้าแข้งแล้วถ้าโอลิวัตกินเข้าไปพูดคุยกับอูไนเอเมรี่แล้วก็ทาง บอร์ดบริหารของแอสตันวิลล่าเนี่ยเชื่อว่าด้วยความที่เขาทุ่มเทให้กับสโมสรมาตลอดเนี่ยสโมสรก็มีโอกาสที่จะปล่อยเขาออกจากทีมไปเล่นกับทีมรักของเขานะครับในช่วงปลายอาชีพค้าแข้งและในตอนนี้เนี่ยทางแอสตันวิลล่าเองก็กำลังพยายามที่จะดึงเอาทั้งเจาเฟลิกซ์จากเชลซีแล้วก็อาเซนซิโอจากปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเข้ามาร่วมทีมก็ต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดว่าดีลนี้เนี่ยจะมีพัฒนาการไปในทิศทางแบบไหนยังไงนะครับแต่ก็เชื่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตัวมองว่าแบบนั้นที่ ดีลนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นเอาละสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารมาอัปเดตความเคลื่อนไหวกันประมาณนี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ